ไหน เอาอันนี้มันมีแต่ อันไหน พระ
อืมนั่นไง
มันเป็นชุดไหนเนาะนี่ ที่ระลึกครบรอบหลวงปู่ทิม อ๋อนี่เป็นชุดมันอย่างนี้นี่
อืม
อ๋อนี่ไงพระ
อืมอืม
นี่เป็นเป็นอย่างนี้เนาะ
อืมอืม
ปิดตานะ
อืม อืม
ชุดหลวงปู่ทิมอืม หลวงปู่ทิมนั่นนี่วัด เอ่ออะไรนะ
อืม
วัดพระขาว วัดพระขาว นี่นะครับนี่ ที่ระลึกครบรอบเก้าสิบปี ก็มันหายไปองค์หนึ่งเนาะนี่
อืม
หายไปช่องนี้นี่ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไร
อืม อืม
นี่ก็หลวงปู่ทิมจังหวัดอยุจังหวัดอยุธยา
อืม
อ่า อำเภอบางบาน ไหน อ๋อนี่พระ พระไหมนี่
อืม
พระไหม
อืม
หลวงปู่ทวด
នោះឡើង ទៅធ្វើដាក់អុយក្លែមនៅលើនោះ
พิมพ์ย้อนยุค
อืม
ទៅអានៅទេវារួយមកនៅលើកឡើងរត់ឡៅ
นี่
អឺ
สมเด็จอะไร
วัดไอ้ไอ้ไอ้สมเด็จเนี่ยนั่น
មកចាន ទៅនេះ
นี่ก็
ទីនោះចាននោះ
สมเด็จ
พระ
กลางฟ้า
នោះឆន នឹងលើកទី
อ๋อ
สมเด็จกลางฟ้าอืม
นี่นะ
กลางฟ้า
มีกลางปลาด้วยนะ
อืม
អឺ
มีแต่พระไหมนี่ นี่อะไรนี่เสือที่ไหนเนี่ย
อืม
เอสิง
เชื่อ สิ่งอืมที่มา
នេះយើងក៏ស្ងោរ ត្រី អេងកលាយ ដល់យកដល់យកតែគោយកមកទី គាត់ជក់ពេញឆ្នាំ នោះទៀត គោយក មកណា
จากอืม อืม อืม งานหลวงปู่อะไรอย่างนี้
គោ វាទៅ ជាជើងងឹប គោ មានច្រើន
ว่าสิ่งนี้สวยนะนี่ สิ่งนี้แท้เนี่ย
ถึงมา ที่พ่อไอ้
វ៉ា
อืม
อยู่ทหารนั่นไงเขาแจก
โอ้ สิงมีสองคู่เลยนี่
ตอนนั้น สองสามนู่นนะเขาแจกช่วงที่อยู่ทหาร
อ๋อ นานแล้วดิ
វាដាច់ ថា វាស៊ីតែម្នាក់ យើងនឹង ទៀត កែវ
นานแล้ว นี่หลวงพ่อเลย
นี่สมเด็จ
យើងយក
อืมหลังก็ปิดอีก
ទៅ យើងយកទៅថតតែស៊ីខ្លួនយើងយើងគេគង្គីវាស៊ីខាង
ណា ចោលខាង នេះមក
สมเด็จวัดไหนไม่รู้
នោះ មក នឹងយើង អាចយើងខ្លាំងមកហ្នឹងឯងមកនឹងយើង
បិ នៅក្រា មក បើនោះនេះយកมึงเกียนี่យកมันមែនមក
มีเขียนอยู่เลย
យើងក៏ដាក់ណែនរួចយើង ទៅលើ
តែទឹក មូលក៏ទៅស្រែវ៉ា
ទៅយ៉ាង
អឺ
ไม่อะไรเหรียญ
មក តាមរួអី សិលវិញក៏ ដាប់
ดู อันนี้นี่มีแต่พระใหม่หมดเลยนี่
តាមហ្នឹងក៏អី
อืม
มีแต่พระใหม่อันนี้ก็ ดูไม่ออก ดูไม่เป็น
อืม พระใหม่ฮะ
อืม นี่สวยนี่
មាន តែ
นี่หลวงพ่ออะไรนี่
อืม
ចកយ៉ាងហ្នឹងតើ
สมเด็จพระครู
ក៏ទៅយមកទៅ
นี่นี่สวยนี่พระแท้นี่
อืม
สมเด็จนี่นี่
ឃើញទេ
นี่ในสมเด็จพระอืม อืม
หืม นี่ของหลวงปู่เจียม
อืม
สมเด็จหลวงปู่เจียมนี่
อืม
นี่สมเด็จหลวงปู่เจียม
อืม
ពួកគេមានព្រះច្រើនទៅអូ
จะถ่ายทอดเนาะจะส่งไปจะนั่นนะ
អឺ คัน យើង មិនមាន ចិត្តទុកនឹង តែទេ ចូល
จะปล่อย ถ้าก็สนใจก็
อืมถ้าเขาสนใจ
មកទៅ ជា
ปล่อยนะ
นี่อะไร
เหรียญ
មែនវាទៅ
เหรียญเอาเงิน
ทุบเสียง
ដែលជាឲ្យ ជាមួយកន្លែងទៅបាត់ចូល ទៅ ជាលើ
อ่ะ นี่อะไรไม่รู้ นี่คืออะไร
ทุบเสียงอะไรงา
หืม
ช้าง
เอ๊ะงา
งาช้าง
ใช่งาอยู่บ่
อืม เศษงาช้างอืม
พลาสติกหรือเปล่า
ไม่ใช่
บ่
อืม
เบาๆนี่
อืม
นี่งาช้าง
งาช้างนี่หลวงปู่อะไร
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้เก่านะเนี่ยเก่าเก่า
เอาแหละตั้งนานแล้วแต่นั่นแหละ
น่าจะเป็น พระอะไรเนี่ย อืมดูไม่ออกเลยมันมันเหลืองไม่หมดเลย
อืม อืม
หลวงพ่อเงิน
อืม
หลวงพ่อเงินก็ ยังไม่ได้หลวงพ่อเงิน
นามกูลเจ้าบ่
อืม
หลวงพ่อเงินยังไม่ได้
เอ้ยเจ้าบ่กู
นี่หลวงปู่แหวนหลวงปู่ไหน
โอ้ยจุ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 ย
จุ๊บไม่จำเออ
เนี่ยชมาบ่
นี่หลวงปู่ปู่แหวนบ่
อบโอ
อ่า
้
อืม
ยังจำบ้านยังจำมันบ้าน ก็เวตั้งแต่ไปดำนานู่นเลยจำมันบ้าน ออกแอบ
หลวงพ่อคูณ
หลวงปู่นะ
เอก
รุ่นนี้เขายังไม่เล่นนะนี่
นี่จำมันบ้าน
อืม
สามห้า
ขอบคุณครับ
รุ่นทุนเก้าเก้า รุ่นนี้เขายังไม่เล่น
อืม
เอ้ยลองเทอะเทออกมาเลย
อืม
เออแล้วเราเก็บใครเก็บ
แต่มาแล้ว
อ่าในที่เรา
อืม
ยังไม่ถูก ก็ คำพัน
พระในวัดนี่นะ
บ่
อืม คำพันธ์
อ๋อ
พระหลวงพ่อในวัด
เห็นเราเยอะเราจอได้เนี่ย อ๋อพอเดิน
រត់
เอ้ยหลวงปู่ทวด
นี่หลวง นี่หลวง
เดี๋ยว
ปู่
อืมปู่ทวดนี้ก็ยังไม่ใช่นะเนี่ย
เป็นคันได้มั้ง
นี่หลวงปู่คูณ
ยังไง
อ่าหลวงพ่อคูณ พ่อคูณ มันไม่คมเลย
อืม
มันเบลอ
เลย
มันเบลอเบลอ
อืม
ก็
โอ้เหรียญเยอะแยะเลยครับ
ทานเนี่ยกัดสะโนซีโคยชั่วโมงอันนี้เนี่ยกัดสะซีโค
สะสม
โอ้
วัดภูประหลัดนิมิตร
จำบ้านอยู่ร้อยจำบ้านแต่ปีเดล
สมเด็จ
โตสุตูงเลย
ดูแล้ว หลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณเยอะ
อืม
โอ้สบอมนอกี่บ้านรถจีนะสมัย
รถทองแกให้ไว้
ไม่ธรรมดาตัวนี้
แกรีบมองมาว่าเงี้ยนอ
อ่า
ที่มาเอาพอละพอ
อืม
นี่ลูกบางตายเกี่ยวจอกแน่นไอ้กี่ฮะ จอกเรียบร้อยฮะ
หลวงพ่อ
ก็เลยแวะมาเลยของที
สวัสดีครับ
กลัวมาสมัยฮะสีไม้คละฮะ
เอ๊ะ
อืม
ฮะ
สกวม กินทุกวันแหละ
อืม
อืม อย่างนี้เล่นพระบ่
อืม
เอาเอาถ่ายให้ลุงเสีย
เย่จะเมียนพระจร
อืมวันไหนเล่นพระ
จะนั่นนะ
ที่จะเก็บตุบาน
ส่ง พาไปแล้วก็จากนั้น
นี้บัดมัดเลย
จากนั้น
ยิงโตอีโนอีโนซาเบอยู่อ่า เม็ดคูณอ่ะ
อืม
เม็ดคูณบ้านเลยนะนี่
คูณเม็ดคูณ
นะนี่คูณนะตาคูณอ่ะ เข้าใจไหมตาคูณ
ไม่รู้ หลวงปู่คูณ
แมน
ตาคูณ
เดิมเดิมคูณมันนะเบียกมันอันนี้เบียกปโปมันยิงแก่แก่ มันตาคูณ เยี่ยมมาตุอืม
เอามาทำอะไรทำไม
ยี่มาตุไอเงินทองอะไรมาเทมานะ
ตาคูณ
อืม
อืม
ไม่โน
no นี่ตุอยู่ในกอดเปีย
ได้
ก็ลูกเปีย
โอ้นี่จอบ
กอดนี่เลย ปิดตาเลย
จอบนี่
อืม
จอบหลวงพ่อเงิน
เงินนุ่งตนาตัวอัดจะเมืองเลย
จะจะเมือง
วัดเกาะแก้ว อรุณคราม
น่ะ
นี่เพลงเอาหอมาจะนอฮะ
คือไว้บอก
หอมจ้านี่บัดตอนนี้
กดเอ้ย อาว
แต่ตัวลี ស្រោស្រង់ឈឺអន ងើបអន ងើប
ย เพียงขดาเอ๊ะเลยไม่เฮิมคลังติ๊กบ่
นี่ก็เอฟ ប្រាប់ទៅយអានេះដើមនំឃើញទេនោះ
อืม
บัด
ណា
ยอมบ้านอันเจ้าบัดชื่อ
វាបាត់ឈឺទៅវា បាត់ហើមនេះបាន
อืม แบบนี้ก็โยอนุเด้อ
បាន
ไอ้สไอ้กเทศอนุเดิมเวียนะดะสาสานะ
อืม
สาสาแม่นนะแต่ยิงตามไอ้เอ็ดเอ็ดแม่นนะยิงแก้แก้อยู่สาสาเวียนะ
ที่ห้าว่า
เออ
นุกแกสาสาเวียแม่นยิงบอกเอ็ดเอ็ดแม่นนะ
อะไรไม่รู้มองไม่เห็นเลย
ในยิงอยู่ตัว ดาติกดาว
นี่